Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีจะทำการ unbox นะคะ แล้วก็จะมาเมาส์ให้เพื่อนๆฟังถึงผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่มีรู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็จริงๆเป็นแบรนด์ที่มี่ใช้มายาวนานอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Clarins นะคะ Clarins เนี่ยมี่เริ่มรู้จักเขามาจากคุณแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นบำรุงผิว ครีมทาหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บำรุงรอบดวงตานะคะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ล่าสุดจากทาง Clarins นะคะ ที่มี่อยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ว่ามันมีคอนเซปต์หรืออะไรยังไงที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ item ที่ว่านี้นะคะ นั่นก็คือเจ้า Clarins Double Serum Eye นั่นเองค่ะ นี่เลย หลายๆคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าขวดประมาณแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Clarins เขามีออกผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Clarins Double Serum นะคะ ซึ่งเป็นขวดลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ มี่ก็ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ หมดไปไม่รู้กี่ขวดแล้วนะ ก็แพ้บ้างตอนช่วงแรกๆนะคะ เคยทำรีวิวไปแล้วว่าแพ้แล้วกลับมาใช้ยังไงให้ไม่แพ้นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยทำเป็นวิดีโอนะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้ค่ะอ่ะ กลับมาที่ <laughs> เรื่องของ Double Serum Eye นะคะ คือด้วยความที่มี่ใช้เจ้าตัว Double Serum ตัวนี้เป็นประจำอยู่แล้ว เรามีความรู้สึกว่าชอบนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยเขาก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ทาง Clarins ออกเป็นตัว Double Serum Eye มา ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยคล้ายๆกับเจ้า Double Serum เลย แต่ว่ามันมีในลักษณะของส่วนผสมเนื้อ texture ที่แตกต่างกับเจ้าตัว Double Serum ซึ่งวันนี้มี่จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะว่ามันแตกต่างกันในแง่ไหนและวิธีการใช้เป็นอย่างไรค่ะ คอนเซปต์ที่ทาง Clarins mark เอาไว้นั่นก็คือเป็นการช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวบริเวณรอบดวงตาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังจะเป็นการช่วยลดความหมองคล้ำรอบดวงตา ลดความบวมรอบดวงตา ลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมใหญ่มากๆนะว่าใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยไปในเวลาแค่ เจ็ด วันนะคะ คุณจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนนะคะ ในเรื่องของความกระจ่างใส ความแบบผิวที่ฟื้นฟูใต้ตาเนี่ยจะเห็นได้เลยภายใน เจ็ด วันอะไรแบบนี้ ตัวนี้เป็นครั้งแรกของ Clarins เลยที่ทำ eye serum หรือว่าเป็น eye skincare ออกมา โดยที่สามารถ ปกป้องมลภาวะภายนอกรวมทั้งแสง blue light ต่างๆที่เกิดจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตทีวีคอมพิวเตอร์นะคะคืออันเนี้ยสามารถปกป้องผิวรอบดวงตาเราได้ด้วยค่ะโดย key concept ของ Double Serum Eye ครั้งนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์นิดนึงก็คือการที่เราใช้เซรั่มตัวนี้เนี่ยแล้วมันจะเข้าไปช่วยกระตุ้น Alpha V Integrin Alpha V Integrin คืออะไร Alpha V Integrin นี่ก็คือเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่มันอยู่บริเวณรอบดวงตาของเรานะคะแล้วก็มีหน้าที่ generate หรือว่ามีหน้าที่กระตุ้นให้ผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะสมมติเราอายุมากๆขึ้นนะคะตัวโปรตีน Alpha V ตัวนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆทำงานน้อยลงเพราะฉะนั้นการใช้ตัว ingredient ต่างๆที่จะมากระตุ้นให้ Alpha V ทำงานได้เพิ่มมากขึ้นมันก็จะเป็นการช่วยให้ผิวบริเวณรอบดวงตาเรานะคะเกิดความกระจ่างใสลดความหมองคล้ำอะไรต่างๆตัว Double Serum Eye ตัวนี้เนี่ยจะมี Key Ingredient อยู่ สอง ตัวนะคะเป็นตัว Organic Wild Chervil Extract นะคะกับ Turmeric Extract นะคะสองตัวนี้เนี่ยผสมผสานกันแล้วมันก็จะช่วยกระตุ้นตัว Alpha V ให้มันเกิดการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะคอนเซปต์โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไป research หาข้อมูลเพิ่มเติมได้วันนี้เนี่ยมี่ก็จะมีการแกะกล่องนะคะแล้วก็ลองของให้ดูแบบใกล้ๆนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะแกะกล่องครั้งแรกนะคะสำหรับเจ้าตัว Double Serum Eye จาก Clarins นะคะก็จะมาในขวดลักษณะแบบนี้นะเป็นขวด ป้อมๆเตี้ยๆนะคะให้เทียบกับตัว Double Serum ปกตินะคะอย่างของขวดนี้เนี่ยห้าสิบมิลลิลิตร นะก็มันจะประมาณนี้เลยนี่นะคะอันตัวนี้ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะเป็นพอชั่นปริมาณที่สมควรกับการบำรุงรอบดวงตาแล้วนะใครมองว่ามันน้อยไปก็อันนี้มันทาหน้ามันจะต้องเยอะกว่าอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะหัวฝาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว double serum ปกติเลยนี่สองตัวคล้ายๆกันนะคะเป็นหัวเปิดแบบนี้ ปึ้งออกมานะคะแล้วก็ของ Clarins ก็จะมีกำหนด portion นะคะของเวลาปั๊มหนึ่งปั๊มเนี่ยจะออกมาในปริมาณที่อันนี้มากหรือว่าปริมาณที่น้อยนะคะเราก็สามารถเลือกปรับระดับได้นะคะอย่างของมี่ก็น่าจะใช้เป็นสักประมาณปั๊มเล็กๆก็พอนะคะมี่ขออนุญาตบีบเนื้อนะคะให้ดูปุ๊บปุ๊บอ่าออกมาแล้วหนึ่งปั๊มนะคะสำหรับหนึ่งปั๊มเล็กได้ประมาณนี้ชัดๆนะคะอ่าโอเควันนี้ก็สักสองปั๊มเล็กนะคะเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อของเจลแล้วก็ emulsion ผสมกันนะคะก็จะทำการ warm นะคะบนนิ้วของเราหลังจากนั้นให้ทำการกด บริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็มาบริเวณที่บนเปลือกตาบนนะคะ ที่ทำประมาณสองครั้งนะคะ หลังจากนั้นกดบริเวณตรงหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็ไล่ออกไป มันจะอยู่บริเวณเหนือคิ้ว ก็ไล่จากหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็เหนือคิ้วขึ้นมา แล้วก็ทำวนไปนะคะ เป็นอันจบเรียบร้อยค่ะ ถามถึง texture นะคะ อันนี้คือเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอจับก่อน ไม่มันนะคะ อย่างแรกคือไม่มัน เราจะมีความรู้สึกว่า double serum เนี่ยมันมันใช่ไหม แต่ตัว double serum eye ตัวนี้เนี่ยมันไม่มัน ด้วยความที่มีบอกว่ามันเป็นเจลแล้วก็ emulsion นะคะ เนื้อมันจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้าง light นะคะ แล้วก็ค่อนข้างซึมเร็ว ว่าเหนอะเหนอะไหมก็มีเหนอะเหนอะนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เขามี emulsion มันมีความมันเล็กๆแหละ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบโอ้โหลื่นปลืดอะไรอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นความรู้สึกที่ดี กลิ่นนะคะ กลิ่นก็เป็นกลิ่นที่ หอมอ่อนๆนะคะ อของ Clarins ถ้าเป็นตัว double serum เนี่ยก็จะมีกลิ่นเฉพาะกลิ่นของเขาอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น กลิ่นที่คล้ายๆกัน แต่ว่ามีความอ่อนลงมากว่านิดนึงนะคะ ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับรอบดวงตา อาจจะไม่ต้องการกลิ่นอะไรมากขนาดนั้นด้วยนะคะ การกดเนี่ยบริเวณใต้ตา บริเวณเปลือกตาบนเนี่ย บางคนคิดว่าเออมันโอเคแล้วใช่ไหมคะ มันเพียงพอแล้ว แต่ว่ามีถามจากทางแบรนด์มานะคะ ทาง บี เอ คุณพัฒนะคะ เขาก็แจ้งว่าตรงบริเวณหว่างคิ้วตรงนี้นะคะ มันก็ สมควรที่จะถูกได้รับการบำรุงด้วย เพราะว่าริ้วรอยเวลามันมาเนี่ย มันมาทั้งหมดแหละ มันมาทั้งรอบดวงตาหางตาอะไรเงี้ย หรือบริเวณตรงหว่างคิ้วตรงเนี้ย มันก็มีด้วย บำรุงเขาไปด้วยเพื่อที่ให้มันครอบคลุม eye area ทั้งหมดค่ะ คอมเมนต์นิดหน่อยสำหรับการใช้ Clarins ตัว Double Serum Eye นะคะ ถ้ามีเลือกเป็นตัวปั๊มเล็กนะคะ มีจะใช้ประมาณสักสองปั๊ม ถ้าปั๊มเดียวคิดว่ามันค่อนข้างปริมาณมันค่อนข้างน้อยเกินไปนะคะสำหรับการบำรุงทั้ง ใต้ตาเปลือกตาแล้วก็บริเวณหว่างคิ้วนะคะ หรือถ้าเกิดสมมุติวันไหนรู้สึกว่าต้องได้รับการบำรุงเป็นพิเศษ มี่ก็อาจจะต้องใช้เป็นลักษณะปั๊มใหญ่หนึ่งปั๊มเต็มๆนะคะ เป็นไงกันบ้าง รู้สึกว่าชอบแล้วก็สนใจเจ้าตัว Double Serum Eye ขึ้นมาบ้างไหมสำหรับมี่แล้วเนี่ย มันใช้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็น texture ที่ไม่ได้ทำร้ายหรือว่ารำคาญผิวเวลาเราลงนะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่ชอบนะคะ แล้วก็ชอบในเรื่องของกลิ่น ชอบในเรื่องของ texture มันเป็นอะไรที่ Clarins ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วด้วยแหละก็แนะนำสำหรับมี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าตัว Double Serum Eye ตัวนี้เนี่ย ชื่อมันก็คือเซรั่มนะ ถ้าเกิดสมมุติเราต้องการจะบำรุงผิวรอบดวงตาจริงๆเนี่ย ตัวเดียวอย่างเงี้ยไม่จบนะคะ มัน จะต้องตามด้วย eye cream อะไรต่างๆ ต่อเพื่อที่เราจะบำรุงให้ครบจบ step ของการบำรุงรอบดวงตา ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยตอนนี้มีวางขายแล้วมีได้มาในราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทจากเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็อาจจะลองขอของแถมจากทาง บี เอ หรือว่าตรวจสอบโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมในช่วงเวลานั้นๆของคุณนะคะ เก้าเดือนเก้า สิบ เดือนสิบ อะไรก็ลองไปดูกันก็แล้วกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เจอกันในทุกๆคลิปค่ะ ใครอยากให้มี่ทำรีวิวผลิตภัณฑ์แบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ วันนี้มี่ไปก่อนค่ะ take care ทุกคน สวัสดีค่ะ